สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังภัยพิบัติฟอร์มยักษ์ที่หลายคนน่าจะยังจำกันได้นะคะ San Andreas ค่ะ
ครับผม
เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลยค่ะ ทั้งเรื่องย่อ ตัวละคร บทวิจารณ์ ไปจนถึงเอ่องานวิจัยเกี่ยวกับภัยพิบัติจริง ๆ เลย
ครับ น่าสนใจมาก
เราจะมาลองดูกันนะคะว่านอกเหนือจากฉากถล่มเมืองแบบสะใจแล้วเนี่ยเอ่อแก่นจริง ๆ ของหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เรื่องหลักๆ ก็คือเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มาก ใช่ไหมคะ ตามแนวรอยเลื่อน San Andreas
ครับ ปล่อยเลื่อนดังเลย
นั่นทำให้ตัวเอกเรเกนส์ที่แสดงโดยดเวนจอห์นสันเนี่ยค่ะ เขาเป็นนักบินกู้ภัยของ แอล เอ เอฟ ดี
อ่า หน่วยดับเพลิงลอสแอนเจลิส
ใช่ค่ะ ก็ต้องแบบเสี่ยงชีวิตเลยเพื่อไปช่วยเอมมาภรรยาที่แยกกันอยู่ แสดงโดยคาร์ลาคูจิโน แล้วก็ลูกสาวเบลกที่แสดงโดยอเล็กซานดราเดดดาริโอ
อืม ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวาย
ค่ะ แล้วก็ยังมีตัวละครอื่นด้วย อย่างดรเฮสนักแผ่นดินไหววิทยาที่พอลเจียแมตติเล่น
ครับ จาก Caltech สถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนีย คนนี้พยายามเตือนภัยตลอดเรื่อง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีแดเนียลแฟนใหม่ของเอมมาที่โจแอนกริฟฟิธเล่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนิดหน่อย ถ้าเล่าแบบเร็วๆเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากดรเฮสเขาไปเจอสัญญาณแปลกๆ ที่เขื่อนฮูเวอร์
ครับ สัญญาณเตือนแรก
แล้วแป๊บเดียวแผ่นดินไหวใหญ่ก็ถล่มลอสแอนเจลิสเลย เรย์ก็ต้องรีบไปช่วยเอมมาก่อน
ครับผม
แล้วทั้งคู่ก็ต้องหาทางไปซานฟรานซิสโกเพื่อช่วยเบลคลูกสาว
ซึ่งตอนนั้นเบลคก็กำลังหนีตายอยู่กับเพื่อนใหม่
ใช่ค่ะ คือเบนกับออลลี่สองพี่น้อง
ครับผม
แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอไปถึงซานฟรานก็เจอแผ่นดินไหวระลอกสองที่แรงกว่าเดิมอีก
โอ้โห ซ้ำเติมเข้าไปอีก
แล้วก็มีสึนามิตามมาถล่มเมืองซ้ำเข้าไปอีกค่ะ
ครับ เรียกว่าเจอภัยพิบัติชุดใหญ่
ใช่ค่ะ แต่สุดท้ายครอบครัวก็ได้กลับมาเจอกัน ท่ามกลางซากปรักหักพัง
ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือประเด็นสำคัญที่หนังเหมือนจะเน้นมาก ๆ คือการปะทะกันระหว่างเอ่อภัยธรรมชาติที่มันรุนแรงสุด ๆ กับความสำคัญของสถาบันครอบครัว
อ๋อค่ะ
ที่มันถูกทดสอบอย่างหนักเลย แล้วก็มีเรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยนะ คือดรเฮสพยายามคาดการณ์พยายามเตือน
แต่ธรรมชาติมันก็เหนือการคาดเดาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันมีความไม่แน่นอนสูงมาก แล้วจุดที่น่าสนใจมากจริง ๆ คือการตัดสินใจของเรนี่แหละ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย แต่เลือกไปช่วยครอบครัวตัวเองก่อน
ใช่ครับ ซึ่งมันไปขัดกับความเชื่อหนึ่งที่เรียกว่า role abandonment myth
อ๋อ ไอความเชื่อที่ว่าพอเกิดภัยพิบัติใหญ่ ๆ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมักจะทิ้งหน้าที่ไปช่วยครอบครัวตัวเองก่อนแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยงานวิจัยอย่างของคุชมาปี สองพันเจ็ด เขาชี้ว่าในสถานการณ์จริงส่วนใหญ่ไม่เป็นแบบนั้นนะ เจ้าหน้าที่ส่วนมากจะยังคงทำหน้าที่ของตัวเอง
เอ๊ะ น่าสนใจนะคะ ทำไมคนถึงยังเชื่อแบบนั้นอยู่ หรือว่าในหนังการทำให้ตัวเอกเลือกครอบครัวมันทำให้ดู เอ่อ เข้าถึงง่ายกว่า
ผมว่าใช่เลยครับ การที่เรย์เลือกครอบครัว มันทำให้ตัวละครดูเป็นมนุษย์มาก ๆ มีความรู้สึก มีความผูกพันที่จับต้องได้ มันอาจจะตอบโจทย์ทางอารมณ์ของผู้ชมมากกว่า ถึงแม้ว่าในแง่จริยธรรมหน้าที่อาจจะดูขัดแย้งกันบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็ถึงแม้หนังจะมีจุดที่ไม่ค่อยแม่นยำทางวิทยาศาสตร์ อย่างเช่น การทำนายแผ่นดินไหวได้เป๊ะๆของดรเฮย์สซึ่งจริง ๆ มันทำไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ เคยได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ แต่ดรลูซี่โจนส์นักแผ่นดินไหววิทยาตัวจริงเสียงจริงเนี่ยเขาก็มองว่าหนังมีประโยชน์นะ
มีประโยชน์ยังไงคะ ในเมื่อข้อมูลบางอย่างไม่ตรง
คือมันช่วยกระตุ้นให้คนตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติในชีวิตจริงอะครับ อย่างน้อยๆ ก็ทำให้คนรู้จักวิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นอย่าง drop cover hold on หรือหมอบป้องยึด
อ๋อ ที่ให้หมอบลงต่ำ หาที่กำบังแล้วก็ยึดเกาะไว้แน่น
ใช่ครับ แล้วก็ทำให้คนเริ่มคิดถึงแผนการสื่อสารในครอบครัว ว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจริง ๆ จะติดต่อกันยังไง จะไปเจอกันที่ไหน อะไรแบบเนี้ย
ๆ แสดงว่าถึงวิทยาศาสตร์จะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีประโยชน์ในเชิงกระตุ้นเตือน พอพูดถึงเสียงตอบรับเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ คือเหมือนจะมีความเห็นต่างกันพอสมควร
ครับ เป็นยังไงครับ
คือคะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์อย่างบนเว็บ Metacritic เนี่ยให้คะแนนค่อนข้างกลางๆ เลยค่ะ ประมาณ สี่สิบสาม เต็ม ร้อย
อืม ไม่สูงเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะชมเรื่องภาพ ซี จี อลังการงานสร้าง แต่ก็จะติเรื่องบทที่อาจจะเดาง่ายไปหน่อย ตัวละครแบนๆ ตามสูตรหนังฮอลลีวูดอะไรแบบนั้น
ครับผม เข้าใจได้
แต่พอไปดูคะแนนจากฝั่งคนดูจริง ๆ อย่าง Cinema Score ที่เขาสำรวจจากคนที่เพิ่งดูหนังจบออกมาจากโรงเลยเนี่ย กลับให้เกรด A ลบเลยนะคะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ต่างกันเยอะมากค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นไปได้คะ
ผมว่ามันสะท้อนว่าหนังมันตอบโจทย์คนดูคนละกลุ่มกันครับ นักวิจารณ์อาจจะมองหาความแปลกใหม่ ความลึกซึ้งของบทของตัวละคร
ค่ะ
แต่ผู้ชมทั่วไปจำนวนไม่น้อยเลย เขาเข้ามาเพื่อต้องการความบันเทิง ต้องการดูฉากหายนะที่มันตื่นตาตื่นใจ แล้วก็เอาใจช่วยเรื่องราวของครอบครัวที่มันอบอุ่น ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ให้สิ่งนั้นแบบเต็มๆเลย
อ๋อ คือตอบโจทย์ความบันเทิงทางสายตา กับเรื่องราวดราม่าครอบครัวง่ายๆที่จับใจ
ใช่ครับ สื่ออย่าง Forbes หรือ Den of Geek เองก็มองไปในทิศทางเดียวกันนะ คือมองว่าเป็นหนังที่ดูสนุก บันเทิงทางสายตามากๆ แล้วก็มีแก่นเรื่องครอบครัวที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นใจ ท่ามกลางความวินาศสันตโร
งั้นก็สรุปได้ว่า San Andreas จุดขายหลักคือฉากภัยพิบัติสุดอลังการ แต่จริง ๆ แล้วหัวใจสำคัญคือเรื่องสายใยครอบครัวที่ถูกทดสอบ
ถูกต้องครับ เป็นสายใยที่แข็งแกร่งขึ้นเมื่อผ่านวิกฤต แล้วหนังก็ยังทำหน้าที่กระตุ้นให้เราคิดถึงเรื่องการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติในชีวิตจริงด้วย แม้จะมีจุดที่ไม่ตรงตามหลักวิทยาศาสตร์บ้างก็ตาม
และตัวละครเรนี่ก็เหมือนเป็นภาพแทนของฮีโร่แบบคนธรรมดาที่การตัดสินใจให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับแรก มันทำให้เขามีความเป็นมนุษย์จับต้องได้
ครับผม ความเป็นมนุษย์ตรงนั้นล่ะครับที่ทำให้คนดูผูกพัน
พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดนะคะ นอกจากภาพเมืองที่พังทลายที่เราเห็นในหนังแล้วเนี่ย มันอาจจะกำลังพูดถึงสภาวะจิตใจของผู้คนที่แตกสลาย แล้วก็การต้องลุกขึ้นมาสร้างใหม่หลังจากเผชิญเหตุการณ์เลวร้าย เหมือนภาพสะพานโกลเด้นเกตที่หักกลางนั่นเลย
อืม เป็นสัญลักษณ์ที่ดีครับ
มันก็เลยมีคำถามชวนคิดต่อนะคะว่า ในการสร้างใหม่หลังภัยพิบัติครั้งใหญ่เนี่ย อะไรคือสิ่งจำเป็นที่สุดกันแน่ มันอาจจะไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่องหรือถนนหนทาง แต่คือชีวิตคือจิตใจแล้วก็ความสัมพันธ์ของผู้คน ที่จะต้องสร้างขึ้นมาใหม่หลังการสูญเสียครั้งใหญ่นั้น